รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ค่ำๆแบบนี้ต้องมาอัปเดตข่าวบันเทิงอารมณ์ดีๆกับมิ้งกันนะคะ และข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในวันนี้ก็ต้องยกให้พี่อ้ำกับประเด็นรักสามเศร้าค่ะ จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่คะพี่อ้ำ
ปล่อยให้เรื่องราวคลุมเครือมานานเช้านี้พระเอกปากแดงอ้ำอธิชาติก็ได้ตอบคำถามถึงเรื่องรักสะดุดขาเตียงเกือบพังกับสาวนัทมีเรียเพราะงานนี้มีข่าวว่าหนุ่มอ้ำดันไปสนิทสนมกับนางเอกลูกครึ่งเบลล่ารานีจนทำให้สาวนัทถึงกับ hurt โพสต์ข้อความผ่านไอจีมาให้ชวนคิดซะด้วย
ในชีวิตคู่ของของของผมมันก็มีปัญหามีอะไรบ้างถ้าถามว่าจริงๆมันก็เกิดมาจาก ข้อบกพร่องในความผิดพลาดของผมเองซึ่งผมก็ไม่อยากจะให้ดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมผมคุยกับทางคุณนัทว่าก็ก็อธิบายกันว่าเรื่องราวอะไรเป็นยังไงครับคือจริงๆทุกวันนี้ก็ปกติกันดีกันดีอยู่นะครับก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ส่วนประเด็นฮอตกรณีพ่อของลูกอย่างหนุ่มไมค์พิรัตน์ก็กลับมาร้อนเป็นเรื่องที่ใครหลายคนสนใจอีกครั้งเมื่อนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีแม่ของน้องแม็กซ์เวลยอมออกสื่อเป็นครั้งแรกพร้อมผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของน้องแม็กซ์เวลว่าเป็นลูกของหนุ่มไมค์แน่นอน
ผลคือใช่ค่ะ เป็นบุตรของทั้งสองค่ะ เพราะว่าเราตรวจสามคนพ่อแม่ลูกค่ะ เพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะ
อันนี้เป็นทางผู้ใหญ่ทางไม่ขอมาหรือยังไงครับ
ค่ะ
ซาร่าต้องการอะไรจากไมค์บ้างคะอาจจะเป็นแค่ชื่อพ่อหรือค่าเลี้ยงดูหรืออะไรยังไงบ้าง
ทางฝั่งเราก็ไม่เคยเรียกร้องตั้งแต่จนจนมาถึงตอนนี้เนาะ แค่โอเคใบสูติบัตรมีชื่อพ่อก็โอเคแล้วค่ะซาร่าไม่ค่อยซีเรียสหรือโฟกัสว่าเราสองคนสถานะเป็นอะไรกันแต่ซาร่าจะค่อนข้างจะแบบเอ้ยอย่างน้อยขอให้ทำหน้าที่พ่อให้เต็มที่และซาร่าก็ทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่แค่นี้ค่ะ
ถึงปากจะแข็งไม่ขอใช้คำว่าแฟนแต่ว่าพฤติกรรมและความสวีทของหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์รี่มันฟ้องซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นควงคู่กันไปดูหนังดินเนอร์ด้วยกันทีแถมล่าสุดสาวคิมยังไปทำบุญลงศพก็เขียนชื่อหนุ่มหมากแปะไว้ข้างๆชื่อตัวเองด้วยอะเมื่อไหร่จะชัดเจนเรียกแฟนสักทีละคะหมาก
ไม่ได้เปิดตัว ไม่ได้ปิดบังก็แต่ก็ ให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่าว่าว่ามันคืออะไรผมผมไม่อยากผมไม่อยากบอกผมไม่อยากบอก
งั้นพวกพี่คิดว่าเป็นแฟนแล้วกัน
แล้วแต่พี่ครับแล้วแต่ทุกคน
เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์อายุครบ สามสิบ ปีเต็มทั้งที มีหรือที่นางเอกคู่จิ้นคู่ซี้สาวมากกี้ราศีจะไม่จัดของขวัญชิ้นโปรดให้
เสื้อบอลผู้ชายค่ะ ไม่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 ได้ขอค่ะ คือเราไปสเปนแล้วก็ก็ผู้ชายเนาะก็คงจะชอบฟุตบอลเราก็ไม่รู้เหมือนกันคิดเอง <laughs> คิดเองก็เลยเอ่อซื้อเป็นเสื้อบอลให้เขาเรียกอะไรถ้าสมมติอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้แบบการงานดีอะไรอย่างนี้เราก็ดีใจแต่ว่าอยู่เป็นเพื่อนแบบนี้ก็ก็โอเคค่ะ
จู่ๆพระเอกหน้าตี๋เจมมาก็มีงานเข้าให้เหล่าเก้งกวางเสียใจ เมื่อมีเสียงเล็ดลอดออกมาจากกองถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งว่า เจมออกอาการยีเพศที่สามสุดๆ ชนิดที่ว่าไม่ขอนั่งใกล้ทำเอาหนุ่มเจมมาต้องออกโรงเคลียร์ถึงเรื่องนี้ทันที
ไม่มีครับเพราะว่าเราเราไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปทำอย่างนั้นกับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมคนเหมือนกันเป็นเพื่อนมนุษย์เช่นกันเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องทำอย่างนั้นครับผมผมเองไม่เคยมีเจตนาจะทำให้ใครไม่พอใจหรือว่าทำให้ใครรู้สึกเสียใจครับผม
ช่วงหน้าข่าวจะสีบจะแซ่บขนาดไหน ไฮไลท์มารออยู่แล้วค่ะ
ก็คือทั้งสองฝ่ายก็คือสนิทกันอยู่แล้วไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอยู่แล้ว
แต่งงานแล้วแล้วเป็นไงอ่ะมีภาระสิคะ